สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาวิชา ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน บทที่1ถึง7ค่ะ จัดทำโดยนาย Pootinan Dayday บทที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอในประเทศไทย ในแต่ละภูมิภาคมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เนื้อหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ในบทนี้กล่าวถึงผ้าทอในแต่ละภาคได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ภาคเหนือ ผ้าที่ทอในบริเวณภาคเหนือหรือล้านนาปัจจุบันคือบริเวณภาคเหนือได้แก่ จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน จนถึงดินแดนบางส่วนของประเทศพม่า ประเทศจีน และประเทศลาว ผ้าพื้นบ้านภาคเหนือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือผ้าไทยยวน ผ้าไทลื้อ ผ้าของกลุ่มชนทั้งสองได้แก่ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน เครื่องบูชาตามความเชื่อที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ผ้านุ่งผู้หญิงของกลุ่มไทยยวนและไทลื้อมีส่วนประกอบคล้ายคลึงกัน แบ่งเป็นสามส่วนได้แก่ หัวซิ่น ส่วนที่อยู่ติดกับเอวใช้ผ้าพื้นสีขาว สีแดง หรือสีดำต่อกับตัวซิ่นเพื่อให้ซิ่นยาวพอดีกับความสูงของผู้นุ่ง และช่วยให้ใช้งานได้คงทน ตัวซิ่น ส่วนกลางของซิ่นกว้างตามความกว้างของเฟิร์มทำให้ลายผ้าขวางตามลำตัว ทอเป็นริ้วๆ มีสีต่างๆ เช่น ริ้วสีเหลืองพื้นดำ ตีนซิ่น ส่วนล่างสุดอาจเป็นสีแดง สีดำ หรือทอลายจกเรียกซิ่นตีนจก ชาวไทยยวนนิยมทอตีนจกแคบ เช่น ตีนจกแม่แจ่ม บริเวณอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ รูปแบบของซิ่นจะแตกต่างกันตามคตินิยมของแต่ละกลุ่ม เช่น ชาวไทลื้อในบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน โดยเฉพาะกลุ่มไทลื้อจังหวัดน่าน มีแบบการทอซิ่นและการสร้างลวดลายที่สำคัญสามประเภท คือ 1 ลายล้วงเกาะ 2 ลายเก็บมุก 3 ลายคาดกาลหรือมัดกาล ภาคเหนือยังมีผ้าที่มีเอกลักษณ์เด่นอีกอย่างหนึ่งคือ ผ้าย้อมคราม หรือสีกรมท่าย้อมจากต้นครามหรือต้นฮ่อม เรียกผ้าหม้อห้อม ใช้สำหรับตัดเย็บเป็นเสื้อและกางเกง ทำกันมากที่ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ภาคอีสาน ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมี 20 จังหวัด ได้แก่ หนองคาย นครพนม สกลนคร อุดร หนองบัวลำภู บึงกาฬ เลย มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มากกว่า 20 ชาติพันธุ์ การตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคอีสานของกลุ่มชนเผ่าไทยเชื้อสายต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มไทลาว เป็นกลุ่มชนที่มีการผลิตผ้าพื้นบ้านของอีสานแพร่หลายที่สุด แต่ยังแยกเป็นกลุ่มย่อยตามวัฒนธรรมได้อีกหลายกลุ่ม เช่น ลาวกลาว ลาวพวน ลาวโซ่ง ลาวครั่ง ยามว่างจากงานในนา ผู้หญิงทอผ้า ผู้ชายจักสาน เป็นคำกล่าวที่สะท้อนให้เห็นสภาพการดำรงชีวิตและสังคมของชาวอีสาน ดังนั้นการทอผ้าจึงเป็นงานสำคัญของผู้หญิง ผ้าที่ทอจะใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม ได้แก่ เสื้อ ซิ่น โซ่ง โสร่ง ผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ เครื่องนอน หมอนมุ้ง ผ้าห่ม และเครื่องใช้ที่ถวายพระในงานบุญประเพณีต่างๆ เช่น ที่นอน หมอน ผ้าห่อคัมภีร์ ภาคกลาง ภาคกลางมีทั้งหมด 22 จังหวัด ผ้าทอตามวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลางส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่ กลุ่มไทพวน ไทยวน ไทดำ เป็นต้น กลุ่มชนเชื้อสายไทลาวเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคกลางด้วยสาเหตุทางการเมืองในอดีต แหล่งผ้าทอพื้นบ้านภาคกลางที่สำคัญได้แก่ กลุ่มผ้าทอเชื้อสายไทพวน บ้านหาดเสี้ยว บ้านหาดสูง บ้านใหม่ และบ้านแม่ราก ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอหาดเสี้ยว จังหวัดสุโขทัย ตัวอย่างผ้าทอภาคกลาง ผ้าซิ่นตีนจกบ้านหาดเสี้ยว ผ้าลับแล ภาคใต้ ในสมัยรัตนโกสินทร์ บริเวณภาคใต้ทั้งด้านตะวันออกและตะวันตก รวมเรียกว่าหัวเมืองปักษ์ใต้ และต่อมาในรัชกาลที่ 5 ได้ทรงปฏิรูปการปกครองหัวเมืองต่างๆ แล้วกระจายหัวเมืองมาเป็นมณฑล ได้แก่ มณฑลภูเก็ต มณฑลชุมพร มณฑลนครศรีธรรมราช และมณฑลปัตตานี ต่อมามณฑลต่างๆ ถูกลดฐานะเป็นจังหวัดหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองใน พ.ศ.
2475 ปัจจุบันภาคใต้มี 14 จังหวัด วัฒนธรรมการทอผ้าของปักษ์ใต้ส่วนหนึ่งจะเริ่มต้นขึ้นที่เมืองนครศรีธรรมราช ก่อนที่จะกระจายไปสู่ที่อื่น ๆ ตัวอย่างผ้าทอภาคใต้ ผ้าพุมเรียง ผ้ายกเมืองนคร บทที่ 2 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสาน ชาติพันธุ์ในภาคอีสาน คำว่าชาติพันธุ์และชาติพันธุ์วิทยาเป็นคำใหม่ในภาษาไทย การทำความเข้าใจเรื่องชาติพันธุ์จำเป็นจะต้องพิจารณาเปรียบเทียบกับเรื่องเชื้อชาติและสัญชาติ อาจเปรียบเทียบเชื้อชาติ สัญชาติ และชาติพันธุ์ได้ดังนี้ กลุ่มเชื้อชาติ นิกรอยด์ พวกกายผิวดำ มองโกลอยด์ พวกผิวกายเหลือง คอเคซอยด์ ผิวกายขาว ออสตราลอยด์ พวกผิวกายคล้ำ โพลินีเชียน ผิวสีเข้มผมหยิก สัญชาติ คือการเป็นสมาชิกของประเทศใดประเทศหนึ่งตามกฎหมาย โดยที่ลักษณะทางชีวภาพและวัฒนธรรมอาจแตกต่างกันได้ ชาติพันธุ์ คือการมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษาพูดเดียวกัน และเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกัน เช่น ไทย พม่า กะเหรี่ยง จีน ลาว เป็นต้น กลุ่มชาติพันธุ์ หรือกลุ่มวัฒนธรรม มีลักษณะเด่นคือ เป็นกลุ่มที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเดียวกัน ซึ่งมีลักษณะทางชีวภาพและรูปพรรณเหมือนกัน รวมทั้งบรรพบุรุษทางวัฒนธรรมด้วยกัน ชาติพันธุ์ไทยลาว หรือชาวอีสาน 1. เผ่าไทยลาว ไทยอีสาน นิยมผ้าฝ้ายมาแต่เดิม และพัฒนาผ้าฝ้ายเป็นการทอมัดหมี่ลวดลายต่างๆ แหล่งผ้าฝ้ายที่มีมานานแล้วคือกลุ่มบ้านวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ชนเผ่าภูไทหรือผู้ไท ถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่แคว้นสิบสองจุไท และแคว้นสิบสองปันนา ผู้ไทมีถิ่นฐานอยู่ในเขตจังหวัดนครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกลนคร และบางส่วนกระจายอยู่ในจังหวัดหนองคาย อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อุดร ร้อยเอ็ด ยโสธร เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่รักษาวัฒนธรรมของตนไว้อย่างดี ไทดำ ไททรงดำ ลาวโซ่ง ชาวไทดำจังหวัดเลย นับเป็นเมืองเก่าที่มีความเป็นมาสืบนาน วัฒนธรรมรักษาภูมิปัญญาและกลุ่มชาติพันธุ์ นอกจากชาวไทเลยแล้วยังมีชนชาติพันธุ์ต่างๆ อาศัยอยู่ กุลาคือชนชาติต้องสู้และไทใหญ่ ที่เดินทางค้าขายอยู่ภาคอีสาน ชาวกูย กวย โกย เยอ มีถิ่นฐานเดิมอยู่บริเวณตอนเหนือของเมืองกำปงธม กัมพูชา ชาวกูยอพยพเข้ามาไทยครั้งแรกในสมัยปลายอยุธยา ชาวเขมร ไทย้อ ไทโส้ ไทแสก แสก ไทข่า บรู ชาวข่า ชนเผ่ากะเลิง วิธีทอผ้า อุปกรณ์หรือเครื่องมือสำคัญในการทอก็คือเครื่องทอ ซึ่งคนไทยพื้นบ้านในภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสานเรียกกันว่า กี่หรือหูก ภาคใต้เรียกเก กี่หรือหูกพัฒนาขึ้นมาจากหลักการเบื้องต้นที่ต้องการให้การขัดลายกันระหว่างด้ายเส้นยืนกับด้ายเส้นพุ่งเป็นจำนวนมากเพียงพอที่จะให้เกิดเป็นผืนผ้าขึ้น อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดลวดลาย 1. อุปกรณ์สำหรับผ้าจก 2. อุปกรณ์สำหรับผ้าขิด 3. อุปกรณ์สำหรับผ้ามัดหมี่หรือโฮงมัดหมี่ ประเภทของวัตถุดิบและกรรมวิธีการทอ 1. วัตถุดิบในการทอและผ้าทอที่แบ่งตามวัสดุที่ใช้ ฝ้ายและเส้นไหม ได้จากตัวไหม ซึ่งนิยมเลี้ยงกันในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ผ้าทอที่แบ่งตามกรรมวิธีในการทอ ผ้ามัดหมี่ ผ้าจก ผ้าขิด ผ้าแพรวา ผ้ายกดอก ผ้าพื้น ผ้าสไบ ผ้าโสร่ง ผ้านุ่ง บทที่ 3 ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน กลุ่มอีสานตอนบนถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน 1. กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1. กลุ่มสบายดี ประกอบด้วย จังหวัดบึงกาฬ อุดร เลย หนองคาย หนองบัวลำภู 2. กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 กลุ่มสนุก ประกอบด้วย จังหวัดมุกดาหาร สกลนคร นครพนม กลุ่มจังหวัดอีสานตอนบน 1 จังหวัดบึงกาฬ ลายผ้าประจำจังหวัดบึงกาฬคือ ลายผ้าหมากเบ็ง สะท้อนสภาพทางภูมิศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรม และความเชื่อความศรัทธาตำนานพญานาคของชุมชนลุ่มน้ำโขง จังหวัดหนองคาย ลายผ้าประจำจังหวัดหนองคาย ผ้าลายนาคใหญ่ สัญลักษณ์แทนความเชื่อพญานาคในแม่น้ำโขง จังหวัดเลย ผ้าลายประจำจังหวัดเลยคือ ผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย ดอกฝ้ายเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่สื่อถึงอดีตของจังหวัดเลย ซึ่งเคยเป็นแหล่งปลูกฝ้ายขนาดใหญ่ จังหวัดหนองบัวลำภู ลายผ้าประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ลายผ้าขิดสลับหมี่ ขิดสลับหมี่ เป็นการทอผ้าที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างลายมัดหมี่และลายขิด จังหวัดอุดรธานี ผ้าประจำจังหวัดอุดรธานี ผ้าไหมลายก้นหอย กลุ่มจังหวัดอีสานตอนบน 2 จังหวัดนครพนม ลายผ้าประจำจังหวัดนครพนม ผ้ามุก ผ้ามุกนครพนมถูกนำเข้าโดยผู้อพยพจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง เช่น ชาวลาว ไทยกวน ไทย้อ จังหวัดมุกดาหาร ลายผ้าประจำจังหวัดมุกดาหาร ผ้าลายแก้วมุกดา นำเอาลวดลายผ้าโบราณที่มีเอกลักษณ์และมีความหมายของจังหวัดมุกดามามัดเป็นลวดลายบนเส้นไหม จังหวัดสกลนคร ลายผ้าประจำจังหวัดสกลนคร ผ้าลายนครธรรม มาจากสกลนครเมืองสามธรรม บทที่ 4 ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนกลาง อีสานตอนกลาง กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง กลุ่มร้อยแก่นสานศิลป์ ประกอบด้วยจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม และร้อยเอ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าลายประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าไหมแพรวา ลายนาค 12 แขน แต่เดิมผ้าไหมที่มีความยาวขนาด 1 วา ชาวกาฬสินธุ์นิยมใช้เป็นสไบ ผ้าโพกหัว หรือผ้าพันคอเฉพาะในโอกาสสำคัญ จังหวัดขอนแก่น ผ้าลายประจำจังหวัดขอนแก่น ผ้าลายแคนแก่นคูน ผ้าไหมมัดหมี่ชนบท เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน จังหวัดมหาสารคาม ผ้าลายประจำจังหวัดมหาสารคาม ผ้าลายสร้อยดอกหมาก ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เป็นผลผลิตที่เกิดจากการพัฒนาภูมิปัญญาดั้งเดิมของการทอผ้า จังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าไหมลายสาเกต สาเกตนครเป็นชื่อในอดีตของเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางของภาคอีสาน บทที่ 5 ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนล่าง อีสานตอนล่าง กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 1 กลุ่มนครชัยบุรินทร์ จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ราชธานีเจริญศรีโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร อุบลราชธานี กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 1 จังหวัดนครราชสีมา ลายผ้าประจำจังหวัดนครราชสีมา ผ้าหางกระรอกสีแสด ผ้าไหมหางกระรอกถือเป็นหนึ่งในผ้าที่โดดเด่นและทรงคุณค่าของชาวนครราชสีมา ผ้าชนิดนี้มีเทคนิคการทอพิเศษเรียกว่าเส้นลูกลายหรือเส้นหางกระรอก จังหวัดชัยภูมิ ลายผ้าประจำจังหวัดชัยภูมิ ผ้าลายหมี่คั่นขอนารี จังหวัดบุรีรัมย์ ลายผ้าประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ผ้าหางกระรอกคู่ ลายผ้าหางกระรอกคู่เป็นลายผ้าที่เกิดจากการทอเส้นไหมสองสีตีเกลียวเข้าด้วยกัน จังหวัดสุรินทร์ ผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์ ผ้าลายโฮ ผ้าโฮเป็นผ้าไหมมัดหมี่ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์ ผ้ามัดหมี่โฮถือเป็นลายเอกลักษณ์ของลายผ้าไหมมัดหมี่จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 จังหวัดอุบลราชธานี ผ้าลายประจำจังหวัดอุบลราชธานี ผ้ากาบบัว แบ่งออกเป็นสามประเภท ผ้ากาบบัวธรรมดา ผ้ากาบบัวจก ผ้ากาบบัวคำ จังหวัดศรีสะเกษ ลายผ้าประจำจังหวัดศรีสะเกษ ผ้าสีลาวายกดอกลายลูกแก้ว ลายลูกแก้วมีลวดลายโดดเด่น คล้ายขนมเปียกปูนที่เรียงซ้อนกัน ลายผ้านี้ได้รับแรงบันดาลใจจากผลหวายป่า จังหวัดยโสธร ผ้าลายประจำจังหวัดยโสธร ผ้าลายยศสุนทร ลายลูกหวาย จังหวัดอำนาจเจริญ ลายผ้าประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ผ้าลายตะขอสลับเอื้อ บทที่ 6 การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ 1. กระบวนการทำให้เกิดสี การย้อมสีผ้าเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะ แต่ก่อนนั้นมนุษย์ได้มีการนำสีที่ได้โดยหาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น สีจากพืช สัตว์ แร่ธาตุ ส่วนเส้นใยที่ได้นั้นเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ในการย้อมสีธรรมชาติ เส้นใยที่จะย้อมสีธรรมชาติได้สวยต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นจากพืชหรือสัตว์ สีย้อมธรรมชาติ สีย้อมธรรมชาติได้จากพืชหลายชนิด หรืออาจจะได้จากสัตว์ โดยมากจะเป็นสีจากพืช ซึ่งใช้เปลือก แก่น ราก หัวหรือเหง้า ดอก ใบ และเมล็ด 3. กรรมวิธีย้อมสีธรรมชาติ มี 3 วิธีคือ การย้อมสีโดยตรง การย้อมโดยใช้สารช่วยติดสี การย้อมแบบแวตหรือการก่อหม้อย้อม ตัวอย่างกรรมวิธีย้อมสีธรรมชาติจากพืชและสัตว์แต่ละชนิด 1. สีแดงจากครั่ง หากเป็นสีที่ได้จากตัวครั่งจะมีความซับซ้อนกว่า โดยต้องเอาครั่งมาตากแดด ให้ตัวครั่งในรังตาย แล้วนำมาตำให้ละเอียด แช่กรองเอาแต่น้ำมาต้มกับสารส้ม แล้วจึงนำไปย้อม หากเป็นสีได้จากยางหรือชัน ให้นำครั่งมาตากแดดให้แห้ง นำไปป่นให้ละเอียด แล้วนำไปแช่น้ำมะขามเปียกประมาณครึ่งวัน แล้วเอาไปต้มจนเดือด 2. สีเหลืองจากขมิ้นชัน ขมิ้นชันเป็นพืชล้มลุก วิธีย้อมให้ใช้ได้ทั้งลำต้น ล้างน้ำให้สะอาด ทำได้เฉพาะหัว ตำและคั้นเอาแต่น้ำมา กรองให้สะอาด หลังจากนั้นเอาฝ้ายที่จะย้อมชุบน้ำและบิดให้แห้ง โดยแช่น้ำที่กรองประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้าหากอยากให้สีติดฝ้าย ให้ใช้น้ำมะนาวผสมลงไปในสีที่จะย้อมด้วย บทที่ 7 การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์ สีย้อมสามารถแบ่งออกได้สองประเภทใหญ่ๆ คือ 1. สีย้อมธรรมชาติ เป็นสีย้อมที่ได้จากแหล่งธรรมชาติโดยเฉพาะ พืชและสัตว์ สีย้อมที่ได้มาจากส่วนประกอบพืช ส่วนลำต้น ส่วนดอก ส่วนที่เป็นเปลือก ส่วนที่เป็นใบ ตัวอย่างเช่น สีดำจากลูกมะเกลือ สีน้ำเงินจากต้นคราม สีเหลืองจากเนื้อไม้โอ๊ก สีแสดจากดอกกรรณิกา สีแดงจากรากต้นเข็ม ส่วนที่มาจากสัตว์ เช่น สีม่วงแดงของครั่ง 2. สีย้อมสังเคราะห์ เป็นสีย้อมที่เกิดจากกระบวนการทางเคมี การจำแนกสีย้อม 1. จำแนกสีย้อมตามลักษณะทางกายภาพ สีย้อม สีย้อมที่ละลายน้ำได้ 1. สีพิกเมนต์ สีย้อมที่ไม่ละลายน้ำจะต้องทาสีพิกเมนต์กระจายตัวหรือแวนลอยในเรซินก่อน 2. จำแนกตามวิธีใช้ 1. สีเบสิก เป็นเกลือของเบสอินทรีย์ละลายน้ำได้ เมื่อละลายน้ำแตกตัวเป็นไอออนบวก บางครั้งเรียกว่าสีแคตไอออน ย้อมติดเส้นใยเซลลูโลสได้น้อยมากหรือไม่ติดเลย สีในกลุ่มนี้มีสีสดใสแต่ไม่ทนแสง 2. สีแอซิด เป็นสีที่เกิดจากการประกอบอินทรีย์ ละลายน้ำได้ ส่วนใหญ่เป็นเกลือของกรดกำมะถัน เมื่อละลายน้ำแตกตัวเป็นไอออนลบ บางครั้งเรียกว่าสีแอนไอออน ใช้ย้อมเส้นใยเซลลูโลสที่ไม่ใช่เส้นใยเซลลูโลสบริสุทธิ์ เช่น ปอ ป่าน และใยโพลีเอไมด์ วัสดุสิ่งทอ ใยผ้าเป็นวัตถุดิบในการทอและการย้อม สามารถแบ่งแยกตามส่วนประกอบทางเคมีได้ 3 กลุ่ม 1. ใยเซลลูโลสจะมีทั้งที่เป็นธรรมชาติ เช่น ฝ้าย แฟลก ปอ และที่ดัดแปลงเป็นเส้นใย เช่น เรยอนอะซิเตต หรือโพลีโนซิก 2. เส้นใยโปรตีน ได้จากขน ผม และเคราของสัตว์รวมทั้งใยไหม 3. ใยสังเคราะห์ ใยสังเคราะห์ผลิตจากส่วนประกอบเคมีโดยตรง มีหลายชนิด เช่น โพลีเอม โพลีเอสเตอร์ โพลีอะคริลิก สุดท้ายนี้ขอจบสรุปเนื้อหารายวิชา ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ